สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกท่าน วันนี้ช็อตเด็ดผีแดงก็จะมาขอพูดถึงชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างศึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งขาดกองหน้าตัวเป้าอย่างอองโตนี่มาเซียลแล้วก็เอดิสันคาวานี่โดยโอเลกุนาโซชาเนี่ยก็เลือกใช้เมสันกรีนวูดขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนละครับ ซึ่งทางกรีนวูดเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับสำหรับการลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า เจ้าตัวเนี่ยทั้งวิ่งหาช่องวิ่งลงมาช่วยเกมรับ แล้วก็มีโอกาสทำประตูอยู่หลายครั้ง แต่น่าเสียดายที่ลูกยิงของกรีนวูดเนี่ยดันไปชนเสาถึง 2 ครั้งทำให้เขาในเกมวันนี้ก็ไม่สามารถเบิกประตูได้ละครับ โดยครึ่งแรกของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบุกใส่เวสต์แฮมอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยไม่มีโอกาสได้ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้แต่เพียงครั้งเดียวเลยในครึ่งเวลาแรก ซึ่งครึ่งเวลาหลังเริ่มเกมมาแมนยูก็ได้ลูกขึ้นนำอย่างรวดเร็วแล้วครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซึ่งก็เกมนี้ก็จบเกมไปด้วยสกอร์1-0นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แทบไม่ต้องลุ้นอะไรมากก็ว่าได้แถมแมนยูเนี่ยยังค่อนข้างโชคดีนะครับ เกมนี้ก็ถือว่ายังมีโชคช่วยอยู่ในการเข้าทำประตู ซึ่งจังหวะ1-1ของแมนยูเนี่ยก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ในเกมนี้ แต่ว่าโชคยังดีละครับที่ทางฝั่งเวสต์แฮมก็พลาดเองครับทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยคว้า 3 แต้มขึ้นกลับไปเป็นอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ กับการแข่งขันในนัดนี้ ชอบหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแฟนผีแดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ